สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นบทวิเคราะห์เกี่ยวกับจุดยืนของไทยบนเวทีโลกค่ะ หัวข้อคือ ไทยบนกระดานโลก มิตรภาพซับซ้อนกับมหาอำนาจบทวิเคราะห์นี้เขาชี้ว่า ถึงไทยอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นรายใหญ่แต่ก็สำคัญนะคะ โดยเฉพาะทำเลที่ตั้งใจกลางอินโดแปซิฟิกเลย ใครๆก็อยากเป็นมิตรด้วยเพราะมันหมายถึง ทั้งเส้นทางการค้า ทั้งเรื่องยุทธศาสตร์ค่ะ ก็น่าสนใจว่าไทยเราเนี่ยเหมือนกำลังเดินบนเส้นทางที่ต้องพยายามรักษาสมดุลมากๆเลยนะคะ ระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีน เดี๋ยวเรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ เริ่มจากฝั่งสหรัฐก่อนดีไหมคะ ความสัมพันธ์นี้มีมานานมากแล้ว
ครับผม ถ้าพูดถึงสหรัฐกับไทยนี่ความสัมพันธ์มันเก่าแก่จริง ๆ นะครับ ก็ถือเป็นพันธมิตรทางสนธิสัญญาที่น่าจะเก่าแก่ที่สุดในเอเชียเลย ตั้งแต่ปี 1833 น่น แล้วก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ อย่างสงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มีการฝึกคอบราโกที่เราได้ยินข่าวกันทุกปีทำต่อเนื่องมานานมากแล้ว
ครับ และถ้าจำกันได้สมัยสงครามเย็น สหรัฐก็เคยมีฐานทัพในไทยด้วยนะ ที่อุดรอุบลอะไรพวกนั้น ใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลย
อือหือก็นับว่าผูกพันกันมานานจริง ๆ ค่ะ แล้วคำถามคือทำไมตอนนี้สหรัฐถึงยังให้ความสำคัญกับไทยอยู่ล่ะคะ ในบทวิเคราะห์เขาว่าอย่างไงบ้าง
ครับ ประเด็นหลักๆ ที่บทวิเคราะห์ชี้เลยก็คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นั่นแหละครับ คือตำแหน่งที่ตั้งของไทยเนี่ยมันอยู่ตรงกลางอาเซียนภาคพื้นทวีปพอดี มันเป็นเหมือนประตูเชื่อมไปจีนตอนใต้ ไปเมียนมาลาวเวียดนาม แล้วก็ติดอ่าวไทย ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญมาก
อ่า เข้าใจค่ะ ทำเลดีว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็ยังเป็นจุดที่ถ้าสมมุติมันเกิดความขัดแย้งอะไรขึ้นมาในภูมิภาคสหรัฐก็อาจจะมองว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่ใช้สนับสนุนทางอากาศหรือโลจิสติกได้
แต่ว่านะคะ ในบทวิเคราะห์เนี่ยใช้คำค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ บอกว่าไทยเป็นพันธมิตรที่เอาใจยาก หรือแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น อันนี้มันหมายความว่ายังไงคะทำไมเขาถึงมองเราแบบนั้น
ครับ อันนี้น่าสนใจคือบทวิเคราะห์มองว่าไทยเรามักจะดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระพอสมควรนะครับ คือไม่ค่อยยอมเลือกข้างชัดเจน หรือทำตามที่สหรัฐกดดันมาซะทุกอย่าง สังเกตได้ว่าไทยจะระวังตัวมาก เราไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรทางทหารที่มันชัดๆ แบบเนโต
อ๋อ ค่ะ
หรือแม้แต่กรอบความร่วมมืออย่างควาดที่มีสหรัฐ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อินเดียนะครับ ไทยก็ไม่ได้เข้าไปร่วม
อืมอืม
อันนี้แหละที่ทำให้สหรัฐอาจจะมองว่าเออไทยนี่ก็คาดเดายากเหมือนกันนะ เวลาจะกดดันตรงๆ ก็อาจจะกลัวว่าเราจะหันไปอีกทาง เลยต้องใช้แนวทางจูงใจ หรือที่เรียกว่า soft power มากกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ คือสหรัฐก็มองเราหลายมุมเนอะ ทั้งเพื่อนเก่า แต่ก็เดาใจยากทางการเมือง เลยต้องค่อยๆคุยกันไป ส่วนเศรษฐกิจเราก็เป็นตลาดที่น่าสนใจ แต่จีนก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ทางทหารก็อาจจะมองเป็นแค่จุดพัก จุดฝึกซ้อม ไม่ใช่ฐานทัพหลักแบบจริงจังเหมือนที่เขามีในญี่ปุ่นหรือฟิลิปปินส์
แล้วมีมิติอื่นอีกไหมคะ
ก็มีอีกมุมที่บทวิเคราะห์พูดถึงคือเรื่องวัฒนธรรม สังคมที่สหรัฐอาจจะมองว่าไทยค่อนข้างเปิดกว้างนะ เรื่องอินเทอร์เน็ตเสรีภาพบางอย่างเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในแถบนี้ อันนี้ก็เป็นช่องทางให้เขาใช้ซอฟต์พาวเวอร์ได้เหมือนกัน
ค่ะ ทีนี้มันก็น่าคิดต่อไปนะคะว่าถ้าเกิด สถานการณ์มันดูเหมือนว่าไทยเราจะใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเรื่อยๆล่ะคะ สหรัฐเขาจะมีวิธีรับมืออย่างไง บทวิเคราะห์เขาบอกว่าคงไม่ถึงกับหักดิบ แต่จะเป็นแนวแซะเบาๆ หรือบีบนุ่มๆ
ใช่ครับ เขาใช้คำนั้นเลย คือคงไม่ใช่มาตรการรุนแรง แต่จะเป็นการส่งสัญญาณมากกว่า อย่างเช่น อาจจะแสดงความผิดหวังผ่านช่องทางการทูตแบบเงียบๆ หรือหยิบยกประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชน ประชาธิปไตยขึ้นมาพูดในเวทีระหว่างประเทศบ้าง
อ๋อ เป็นเชิงสัญลักษณ์
ครับ เชิงสัญลักษณ์มากกว่า คือเขาก็รู้แหละว่ากดดันแรงไป ไทยอาจจะยิ่งไปทางจีน แต่ก็ต้องทำเพื่อส่งสัญญาณให้พันธมิตรอื่น หรือกลุ่มต่างๆ เห็นท่าทีบ้าง หรืออาจจะชะลอโครงการช่วยเหลือบางอย่าง ลดระดับความร่วมมือบางด้าน หรือไม่ก็ไปกระตุ้นให้พันธมิตรตัวเองอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ให้เข้ามาลงทุนในไทยแข่งกับจีนมากขึ้น อะไรทำนองนั้นครับ
โห ฟังดูเป็นเกมที่ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้ามองกลับกันล่ะคะ ถ้าสมมติไทยเราดูเอ็นเอียงไปทางสหรัฐมากไป จีนเขาก็คงไม่ชอบแน่ ๆ บทวิเคราะห์ว่าจีนจะทำยังไงคะ
จีนก็มีวิธีของเขาเหมือนกันครับ บทวิเคราะห์คาดว่าหลักๆ ก็คงใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจก่อนเลย
เศรษฐกิจเหรอคะ
ครับ เช่น อาจจะชะลอหรือลดการนำเข้าสินค้าเกษตรที่สำคัญสำคัญของไทย อย่างผลไม้ยางพาราอะไรพวกเนี้ย หรืออาจจะใช้แรงกดดันผ่านบริษัทใหญ่ๆของจีนที่มาลงทุนในไทยเยอะๆ หรือแม้แต่กดดันผ่านประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนที่ใกล้ชิดกับจีน
อืม
นอกจากนั้นจีนก็อาจจะไปเพิ่มอิทธิพลในประเทศรอบๆบ้านเรามากขึ้น อย่างลาว กัมพูชา เมียนมา เพื่อสร้างเหมือนเป็นแนวกันชนทางยุทธศาสตร์ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง คือมันแสดงให้เห็นว่าแต่ละฝ่ายก็มีเครื่องมือมีวิธีตอบโต้ที่ต่างกันไป เมื่อเขารู้สึกว่าสมดุลมันกำลังจะเปลี่ยนนะครับ
โห ฟังดูแล้วประเทศไทยเรานี้อยู่ท่ามกลางแรงดึงดูดแรงผลักของมหาอำนาจจริง ๆ นะคะ สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะเนี่ย
บทวิเคราะห์เขาสรุปได้คมคายมากเลยนะครับ เขาบอกว่าอเมริกาอยากให้เราอยู่ในวง แต่ไม่ต้องเต้นตามเพลง ไทยจึงต้องฉลาดพอจะยิ้มให้ทุกคน โดยไม่ยอมให้ใครรื้อบ้านเรา หูฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ
ครับ บทสรุปนั้นถือว่าสะท้อนภาพได้ดีทีเดียว แต่มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะ ว่า ไอ้ท่าทีหรือนโยบายการทูตแบบสมดุลที่เราพยายามทำอยู่นี่แหละ ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างประเทศที่มันดูจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะยังคงใช้ได้ผลหรือยั่งยืนไปได้อีกนานแค่ไหนในระยะยาว หรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีปัจจัยอะไรใหม่ๆ เข้ามาเปลี่ยนสมการนี้หรือเปล่า ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องภายในประเทศเราเอง หรือสถานการณ์โลกที่มันพลิกผันไป
ใช่ครับ อันนี้คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องคอยจับตาดูแล้วก็วิเคราะห์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ